มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอปลายสัมผัสได้แตงโมเสียใจและทรมาน อยากให้ตรวจพิสูจน์ที่จุดนี้ เรียกว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาในโลกออนไลน์นะคะ ได้ให้ความสนใจกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหลังไปดินเนอร์ร่วมกับกลุ่มเพื่อนๆ รวม หก คนค่ะ ซึ่งนอกจากปริศนาการเสียชีวิตที่สังคมยังตั้งคำถามในประเด็นต่างๆมากมายนะคะ หมอปลายหมอดูสาวร่างทรงคนดังที่เคยให้สัมภาษณ์ข่าวช่องแปดนะคะ และเผยแพร่เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นคลิปที่หมอปลายได้ทำนาย สาม เดือนเกิดที่ควรจะระวังมีเดือนไหนบ้าง และมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะคะ โดยในช่วงหนึ่งของรายการหมอปลายได้เปิดเผยคำทำนายว่าในปี สองห้าหกห้า ในเดือนเกิดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ หนึ่งในนั้นก็คือผู้ที่เกิดเดือนกันยายนให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ การเดินทางไกล หรือผู้ที่ต้องเดินทางไกล การใช้เรือเป็นหลักอยู่บนน้ำเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ หากว่าหลีกเลี่ยงได้อยากจะให้หลีกเลี่ยงนะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ หนึ่ง มีนาคมหมอปลายนะคะ ร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉ โดยมีช่วงหนึ่งของรายการที่หมอปลายนะคะพูดว่า หนูบอกก่อนเรื่องนี้ยังไงพี่โมไม่ปล่อยไว้แน่นอน โดนแน่ไม่นานนี้หรอกค่ะ ยังไงก็โดนแน่ๆ เร็วกว่าที่ทุกคนคิดไว้เยอะด้วย เดี๋ยวเขาทนไม่ได้เขาก็ต้องสารภาพเองค่ะ เขาต้องโดนพี่โมบีบ พี่เขาเสียใจมากๆ เราต้องได้รู้กันอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงความจริงก็ต้องปรากฏไม่ต้องกังวลค่ะ คลิปนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์นะคะ มีทั้งคนที่ตัดเป็นคลิปสั้นๆ และแชร์กันต่อไปใน ทวิตเตอร์ หลายต่อหลายครั้งค่ะ ล่าสุดหมอปลายได้พูดถึงเรื่องนี้กับทางช่องแปดระบุนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอน เรื่องราวที่ถูกนำมาเปิดเผยไม่ใช่เรื่องจริง และคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจะต้องรับผิดชอบ และอีกไม่นานจะต้องรับสารภาพผิดความจริงทุกอย่างจะคลี่คลาย และคนผิดจะต้องได้รับผลกรรมที่ทำเอาไว้ เพราะจะต้องเจอพี่โมบีบ ตอนนี้เขาเสียใจมาก ทุกคนจะได้รู้กันอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวล และหมอปลายังบอกอีกว่าอยากให้ตรวจสอบบริเวณศีรษะและท้ายทอยอย่างละเอียด สุดท้ายคนผิดจะยอมจำนนด้วยหลักฐานและคำพูดของตนเอง จนออกมาร้องไห้น้ำตานอง รับสารภาพผลกรรม เหมือนตายทั้งเป็น ทั้งหมดทั้งมวลจะจบในสัปดาห์นี้ รู้สึกได้ถึงความโกรธและความเสียใจจากความรักที่ให้มากเกินร้อย ทุกอย่างจะเริ่มกระจ่างชัดเจนมากกว่าเดิม ยังไงก็จับได้เร็ว ภายในสัปดาห์นี้คิดว่าไม่เกินนี้ค่ะ มีทั้งหลักฐานและคำพูดที่รวมกัน แล้วจะทำให้เขาต้องยอมจำนนด้วยตนเองค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็จะออกมาร้องไห้น้ำตานองหน้าตายทั้งเป็น ไม่ต่างจากสิ่งที่พวกเขาทำหรอกค่ะ แต่จากการสัมผัสของเธอสัมผัสได้ถึงวิญญาณของแตงโม มีความทรมานจากการตกน้ำทั้งโกรธและเสียใจ ตอนนี้ต้องการความยุติธรรม หมอปลายยังทิ้งท้ายกับทีมข่าวช่องแปดนะคะว่า อยากให้ทุกคนร่วมกันทำบุญให้แตงโม เพื่อจะได้มีพลังมาบีบคนทำผิด หมอปลายสัมผัสแตงโมได้นะคะ บอกว่าเสียใจและทรมาน อยากให้ตรวจพิสูจน์ที่จุดนี้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโมนิดาด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ